สำหรับใครนะคะที่มีปัญหารังแคดูคลิปนี้ให้จบแล้วเราจะสยบรังแคไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับหลินอีกแล้วนะคะช่องชะนีอยากสวยนะคะ จริงๆวันนี้ก็คือได้เลิกสระผมก็นั่งเถียงกับตัวเองทั้งวันสระไม่สระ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 เพราะอากาศหนาวมากแต่ว่าก็ต้องสระแล้วแหละค่ะเพราะว่าไม่ไหวแล้วรู้สึกคันหัวก็วันที่สามแล้วนะคะ สามสี่วันแล้วที่ไม่ได้สระหัว วันนี้ยังไงก็ต้องสระก็อีกหนึ่งเหตุผลนึงที่ต้องสระเพราะว่าหลินคันหัวมากนะคะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นรังแคเฮ้ยเป็นรังแคใช่เป็นรังแคก่อนหน้านี้คือแชมพูหลินหมดปกติหลินใช้แชมพูเด็กนะคะแล้วหลินก็เลยไปเอาแชมพูแม่มาใช้ รู้สึกเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ว่าคันหัว
คันหัว
เหมือนรู้สึกว่ายิ่งอายุเยอะแล้วพวกหนังศีรษะพวกผิวอะไรมันค่อนข้างจะเซนซิทีฟแพ้ง่ายนะคะการที่หลินใช้แชมพูเด็กอยู่ตลอดด้วยมันก็จะทำให้พอหลินไปใช้แชมพูอะไรที่มันแปลกๆหน่อยหลินก็จะมีอาการแพ้เพื่อนๆดูไฟฟ้าสถิตอากาศมันเย็น <laughs> แต่หลินยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นเยอะมากค่ะเริ่มรู้สึกว่าแบบเหมือนหนังหัวแบบพอเก่าๆแล้วมันมีหนังหัวลอกแต่ที่เพื่อนๆเห็นยิบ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 อยู่บริเวณเสื้อคือไม่ใช่รังแคนะคะอันนี้เป็นกากเพชรกากเพชรเลิกอธิบายเรื่องกากเพชรที่เสื้อนะคะแล้วก็เข้ามาสู่เนื้อหาของเรากันได้แล้วค่ะวันนี้นะคะหลินจะมาพาเพื่อนๆหมักผมด้วยโยเกิร์ตแล้วก็มะนาวค่ะหลินจะใช้โยเกิร์ตหนึ่งถ้วยนะคะโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยนี้แล้วก็มะนาวหนึ่งลูกนี้นะคะวิธีการก็จะใช้โยเกิร์ตหนึ่งถ้วยผสมกับมะนาวหนึ่งลูกหลินจะทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็คือตักโยเกิร์ตใส่ถ้วยผสมที่หลินได้เตรียมเอาไว้หลังจากนั้นหลินก็จะหั่นมะนาวนะคะแล้วก็บีบมะนาวใส่ไปหนึ่งลูกเลยบีบน้ำมะนาวใส่เข้าไปในโยเกิร์ต คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็จะรู้สึกได้เลยว่าหอมมากพร้อมกินมากนะคะ <laughs> หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะก็ยังเป็นหน้าตาของโยเกิร์ตนั่นแหละเนาะแล้วก็หอมมะนาวมากน่ากินมากๆแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้กินนะคะเราจะมามาร์กหัวหมักผมกันนะคะมาร์กหนังศีรษะกันนั่นเองก่อนที่เราจะมาลงโยเกิร์ตบนหนังศีรษะของเรานั้นนะคะหลินก็จะทำการหวีผมรู้สึกแบบหวีผมช่วงอากาศเย็นๆหน้าหนาวเนี่ยเนาะมันเป็นไฟฟ้าสถิต ดูดิหวียากมาก นะคะหลังจากที่หวีผมเสร็จแล้วนั้นนะคะสิ่งที่หลินขาดไม่ได้เลยทุกครั้งก่อนสระผมหลินจะหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวใช่ไหมหลินก็ยังจะยังลงน้ำมันมะพร้าวอยู่นะคะอยากมีผมที่นุ่มสลวยก็เลยขาดน้ำมันมะพร้าวไม่ได้ ชโลมให้ฉ่ำๆแบบนี้เลย แล้วก็มาถึงขั้นตอนการลงมาร์กนะคะ ไปที่หนังศีรษะของเรา โอ้ยสดชื่นมากๆเลยค่ะพี่จ๋า หลินจะลงโยเกิร์ตเฉพาะบริเวณหนังศีรษะเท่านั้นนะคะ ลงให้ทั่วๆไปเลยนะ ตรงไหนคันๆก็คือแบบโหสดชื่นมากจริงๆ ตรงนี้หลินคันตรงเนี้ยตึงๆๆๆๆ ทากันไปเลยนะคะ ทาเลย จะใช้มือควักแล้วก็อย่างนี้ก็ได้ นี่เข้าถึงหนังศีรษะได้ดีมากๆเลย ต้องการความสะใจแล้วก็เข้าถึงนั้นก็สามารถใช้มือได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา รู้สึกดีมากๆ แล้วยิ่งใส่มะนาวลงไปด้วยแบบ อ๋ออ๋อ <laughs> อันนี้ก็คือ ทาจนทั่วทั้งหนังศีรษะแล้วนะคะ ก็คือแบบ ฉ่ำๆเกินๆไปเลย เพื่อนๆคะ เดี๋ยวหลินจะพูดให้ฟังว่าถ้าใครยังไม่เคยลองหมัก ผมด้วยโยเกิร์ตนะคะ หลินอยากบอกว่าให้ลองดูนะ มันสดชื่นมากเลย จากตอนแรกหลินคันยิบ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 กับรังแคที่กำลังจะเริ่มต้นของหลินนั้น หลินก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆเลยนะคะ เอาดีๆนะวันนี้แบบ ใส่มะนาวลงไปก็ไม่รู้สึกแสบอะไรกับบริเวณหนังศีรษะ อันนี้โดยส่วนตัวของหลินนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวแสบหนังศีรษะใช้แค่โยเกิร์ตก็ได้นะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้หลินไม่ได้ทิ้งนะคะ หลินจะใช้บริเวณ อย่างเงี้ย ตรงข้างหลังนะคะ ถูนวดนวดนะคะ นวดนวดนวดอย่างนี้นะ นวดไปที่หนังศีรษะของเรา นวดไปแบบนี้นะคะ รู้สึกดีจังเลยอะ จริงๆนะ เออ ดูหน้าหลินดิโคตรฟินเลยแบบ เยิบเยิบเคิมเคิมจะหลับอยู่แล้วอะ <laughs> อันนี้ก็คือเราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองนะคะ การทำสปาผมทำได้ง่ายๆที่บ้านเรา แต่ที่มันยากก็ติดตรงที่ว่าอากาศมันเย็นนี่แหละค่ะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆอย่าใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนในการสระผมนะคะ ถึงอากาศจะหนาวเย็นสักเพียงใด ก็ขอเน้นย้ำว่าให้ใช้น้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าไม่อยากผมร่วงนะ อย่าใช้น้ำอุ่นสระผม นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหลินก็จะมัดผมโพกผ้าไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วก็ไปสระผมออกนะคะ เน้นว่าแบบนี้นะคะ คือหลินทำก่อนสระผมนะคะ และนี่นะคะก็คือผมที่หลินสระแล้วก็เป่าพัดลมให้แห้งแล้วนะ วันนี้นะคะหลินเป่าพัดลมเย็นแล้วหลินก็ใช้ไดร์ร้อนในการช่วยเป่าคือเป็นไดร์อุ่นๆที่ให้ความอุ่นกับอุณหภูมิของร่างกายหลินนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้หลินสระผมตอนเวลาเที่ยงคืนกว่าๆแล้วอุณหภูมิณวันนี้คือ สิบเก้า องศาหลินใช้ความหาญกล้าความกล้าหาญรวบรวมความกล้าทุกอย่างเพื่อที่จะสระผมด้วยน้ำเย็นนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ผลลัพธ์ก็ออกมาแบบที่เห็นเลย ผมตรงสวยที่สำคัญหลินไม่คันหนังศีรษะของหลินแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ซึ่งวิธีนี้บอกเลยว่าทำให้หนังศีรษะรู้สึกได้เลยว่าสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็ไม่คันตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยสำหรับใครนะคะ ที่มีปัญหารังแคแล้วก็คันหนังศีรษะไม่ว่าจะด้วยอากาศหรืออาการแพ้แชมพูอะไรเหมือนที่หลินเป็นนะลองทำวิธีนี้ดูนะคะ บอกได้เลยว่าเลิศมากสำหรับมะนาวโยเกิร์ตในส่วนของน้ำมันมะพร้าวนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าถ้ามีก็ใช้หรือไม่มีก็แค่สองอย่างก็ได้แค่โยเกิร์ตกับมะนาวก็สามารถช่วยรักษาอาการคันของรังแคได้แล้วนะคะ
ก็ใช้เพราะว่า
แต่ถ้าใครอยากที่จะบำรุงเส้นผมไม่ให้เส้นผมแบบแห้งเสียแตกปลายไร้น้ำหนักชี้ฟูก็ใช้น้ำมันมะพร้าวไปด้วยเลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับวิธีนี้นะคะ ตัวหลินเองคือหลินนะหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวเป็นประจำอยู่แล้วไง แต่ว่าน้ำมันมะพร้าวมันไม่ได้ช่วยให้หลินหายคันหนังศีรษะ ครั้งนี้คือน้ำมันมะพร้าวไม่ช่วยจริงๆนะคะ หลินก็เลยหา วิธีก็ไปเจอเอ้ยมะนาวกับโยเกิร์ตเออเราเคยใช้โยเกิร์ตแล้วเรารู้สึกว่ารู้สึกสดชื่นหนังศีรษะมากหลินก็เลยเอาวิธีนี้แหละ แล้วพอมาลองแล้วมันก็เด็ดมากนะคะทำไม มะนาวกับโยเกิร์ตถึงช่วยรักษารังแครักษาอาการคันจากรังแค เพราะในมะนาวนะคะเขามีกรดอยู่ชนิดหนึ่งที่ชื่อเรียกว่ากรดซีตริกที่เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ส่วนในตัวเจ้าโยเกิร์ตเนี่ยก็จะเป็นสารเพิ่มมอยเจอไรเซอร์ก็ให้ความชุ่มชื้นกับหนังศีรษะ แล้วก็คือในขณะเดียวกันที่เราใช้สองอย่างเนี้ยมันก็ทำให้เราขจัดรังแคได้แล้วก็หนังศีรษะของเราชุ่มชื้นด้วยค่ะ ก็แนะนำเลยสำหรับสูตรนี้ถ้าเกิดใครมีอาการคันหนังศีรษะเป็นรังแคใช้เลยนะคะมันดีขึ้นจริงๆแบบไม่ได้มโนนะคะ คือตอนแรกหลินคันคือคันมากนะคะสำหรับชะนีอยากสวยเราสามารถสวยได้ในงบประหยัดก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะชอบนะคะ สุดท้ายนี้ฝากเป็นกำลังใจให้หลินด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องชะนีอยากสวยด้วยค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ กริ๊งกริ๊งกริ๊งจะได้เตือนทุกครั้งที่มีความสวยมาแชร์นะสำหรับคลิปนี้หลินขอลาไปนอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีจุ๊บจุ๊บ